สวัสดีค่ะ พบกับช่อง penonepen Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับหนาวนี้ที่ภูทับเบิก EP 2 ค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่วัดป่าภูทับเบิกกันค่ะ วัดป่าภูทับเบิกนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสายธรรมยุตนิกายค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2534 ด้วยเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ บนยอดเขาสูง 1,786 เมตร จากระดับน้ำทะเล ห่างจากจุดชมวิวภูทับเบิกประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ รายล้อมไปด้วยป่าเขาอุดมสมบูรณ์ และสายหมอกที่ปกคลุมในยามเช้าค่ะ ทำให้วัดแห่งนี้นะคะ มีอากาศเย็นสบายตลอดปี อีกทั้งยังมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับการมาทำบุญและปฏิบัติธรรม เพื่อให้จิตใจสงบร่มเย็นค่ะ ถ้าจะพูดถึงไฮไลท์ของวัดป่าภูทับเบิกนะคะ จุดเด่นของวัดป่าภูทับเบิกก็คือ พระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม ที่มีความโดดเด่น แม้จะมองจากที่ไกลๆนะคะ เป็นพุทธสถานที่เริ่มการก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ โดยพระอาจารย์วัชระวิจิตโต เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่องค์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปนายก ทรงเมตตาประทานพร้อมผ้าพระกฐิน แก่วัดป่าภูทับเบิก ในปีพุทธศักราช 2555 ก่อนจะมีการประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระอบทองคำสูง 99 เซนติเมตร และฉัตรทองคำสูง 161 เซนติเมตร ขึ้นประดิษฐานบนยอดสูงสุดของพระมหาธาตุเจดีย์ในวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2558 ค่ะ นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ในพระมหาธาตุเจดีย์ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธโคดมปางไสยาสน์และพระศรีอริยเมตไตรย ลงรักปิดทอง ประดับเพชรพลอยรัตนชาติ นอกจากนี้ยังมีพระประจำวันประดิษฐานอยู่ทั้ง 4 ทิศ องค์พระมหาเจดีย์รายล้อมไปด้วยพระอบทองคำที่บรรจุพระอัฐธาตุของพระอัครสาวก 36 พระองค์ ด้านหน้าพระมหาธาตุเจดีย์จะมีบันไดพญานาคเงิน พญานาคทอง 9 เศียร ประดับตกแต่งด้วยลวดลายที่สวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใน EP ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's